ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่อง Peace Envoy Channel โอ้ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงโควิดขอให้ทุกคนอยู่บ้านด้วยความปลอดภัยค่ะ W H W F H Work from Home ค่ะ วันนี้นะคะน้องพีก็จะมาทดลองเรียนกับแอป Zoom ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่ได้จ่ายค่ะ แต่ว่าเราใช้การเรียนออนไลน์นะคะ จากแอป Zoom นั่นเอง วันนี้นะคะน้องพีก็มาทดลองใช้แอป Zoom กับคุณครูน้อยธนาพรนะคะ จากโรงเรียนอุดมศึกษาลาดพร้าวนะคะ คือมันสนุกมาก คืออยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ อยู่ที่เดียว เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ไปเลย
นี้นะคะอ่าห่างไกลโควิดนี้หนูหนูทำกิจกรรมอะไรบ้างคะไหนเล่าให้ฟังหน่อยนะคะเช่นตื่นขึ้นมาเช้าทำอะไร
หนูก็มี
ค่ะ
ตอนเช้าก็กินข้าวค่ะ
ค่ะ
เล่า
กิน
ทานอาหาร
สิ
ข้าวเสร็จแล้วก็ไป
กับอะไรคะเมื่อเช้ามี
แล้วก็ไปเลี้ยงวัว
อ๋อเลี้ยงวัวมีวัวกี่ตัวคะลูกมีวัวกี่ตัว
สิบสามตัวค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะสามตัวตัวผู้กี่ตัวคะตัวเมียกี่ตัวคะ
กี่ตัวคะ
ผู้สงกรานต์ของน้องพี่เนี่ยสามค่ะ
มีตัวผู้สามค่ะ น่าจะประมาณนั้น
บอกคุณครูเลยมีของตัวเองกี่ตัว ยายให้กี่ตัวของน้องพีช
ของตัวเองกี่ตัวคะหนูมีของตัวเองกี่ตัวคะ
สามค่ะ
สามตัวโอ้ยดีจังเลยค่ะสุดยอดเลย
เพิ่งออกลูกกี่ออกลูกชื่ออะไรบอกคุณครูดิ
มันเพิ่งออกลูกมาหนึ่งตัวชื่อสงกรานต์ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอ้สงกรานต์นะคะใครตั้งให้คะหนูตั้งเองหรือคุณแม่ตั้งคะ
<laughs> แม่ช่วยตั้งให้
อ๋อเหรอคะ
เพราะมันออกมาช่วงที่วันสงกรานต์พอดีค่ะ
อ๋อวันสงกรานต์พอดีโอ้โชคดีมากเลยนะ <laughs> น่ารักจังเลยโชคดีโชคดีแล้วก็ช่วงกลางวันหรือตอนเย็นหนูทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ <laughs> ไปตีแบดบ้างค่ะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะไปเอาวัวค่ะ
อ๋อเหรอคะเอ่อจะปล่อยไปกินหญ้าใช่ไหมคะตอนกลางวันใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วตอนเย็นก็ไปเอากลับ
อ๋อแล้วก็เอากลับมา อ๋อค่ะแล้วก็ตอนเย็นหนูทำอะไรบ้างคะช่วง
ตอนเย็นก็มีตีแบด ถ้าเกิดฝนไม่ตกก็จะเล่นน้ำค่ะ
อ่าเล่นที่ไหนคะสระน้ำสระว่ายน้ำทะเลอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ จะเป็นสระว่ายน้ำที่มันจะอยู่ที่ขนำอะค่ะ มันจะเป็นแบบเป็น เป็นแบบเป็นคอเป็นคูอะค่ะ
ครู
อ๋อเป็นภูคลองดีมากเลยลูกสุดยอดเลยได้ธรรมชาติที่สุดๆเลยนะคะ
ดู เล่นกีตาร์ได้ไหมคะ
เป็นไงคะสนุกไหมคะ
ค่ะแล้วก็มีสนุกค่ะ แล้วก็มีเล่นกีตาร์ด้วยค่ะ
อืมค่ะเล่นกีตาร์ร้องเพลงอะไรคะลูกร้องเพลงอะไรคะ
มีเพลง มีเพลงหลายเพลงอยู่ค่ะ มีเพลงพวกเป็นเพลงจีนบ้าง เป็นเพลงไทยบ้าง
อ๋อ
ประมาณ
ไหนลองร้องให้ฟังสักนิดหนึ่งคะลองลองลองร้องให้ฟังหน่อยนิดนึงค่ะ
ปรมาจารย์นะร้องให้คุณครู
อ่า เออโอเคค่ะ
ค่ะ
พระภัยไปตามรังชารานาเวลาเหลือลอยกลับอีกคืนค่อยมาเอาไปเลี้ยวเป็นเพลงตรงปลายฟ้า ว่าวขาวนวลลอยไปตามลมโคมไฟเคยส่องมาความทรงจำก็งามเราได้ใช้เมื่อวานที่ผ่านมา ไปปีนสูงขึ้นไป ลิ้มสุราพันชมดอกไม้เสียนอูใน น้ำเลื่อนลงกระบี่ยังจำ ใครก้าวหา และนามไม่เคยเกรงกลัวต่อคำว่ารักแม้เป็นทะเลเพลิงยืนหยัดไม่ถอย ครั้งหนึ่งเคยประลองกันณที่กูสู้ลองแย่งชิง หากวันนี้ไม่อยู่เรื่องเรานั้นก็ขอเป็นเพียงตำนานแมกโนเลียส่งกลิ่นหอมพบกันครานี้จริงดังฝัน ผ่านพ้นไปนานวันเรื่องของเราเป็นเพียงดังได้ยินมา เมื่อวานนั้นค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเยี่ยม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 มากเลยค่ะโอ้เก่งมากเลยค่ะลูกเสียงเพราะมากเลยนะคะน่ารักมากเลยโอ้ดูอย่างนี้มีความสุขเลยเนาะแล้วก็อยู่เข้ากับบรรยากาศนะสุดยอดมากเลยค่ะลูก
วันนี้กำลังฝึกเป็นเวอร์ชันจีนอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้ดีดีมากเลยค่ะลูกสุดยอดเลยนะคะดีมากมีวันหลังมีอะไรดีๆเอามาโชว์ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราอาจจะเจอกันคุยกันทางนี้แล้วก็หนูก็โชว์ให้ดูหน่อยว่ามีรูปภาพมีอะไรหนูถ่ายถ่ายเสร็จแล้วเอามาไว้ในหน้าจอก็ได้นะคะแล้วก็เวลานั้นหนูก็แชร์หนูก็สอนให้แชร์หนูเห็นแถบข้างล่างไหมคะ
ได้ค่ะ
แถบข้างล่าง
เห็นค่ะ
อ่าแล้วหนูเห็นสีเขียวไหมคะ share screen เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่าเห็นนะคะตรงนั้นแหละถ้าหนูกดขึ้นไปปั๊บหนูสามารถแชร์รูปภาพหรือว่าวิดีโอหรืออะไรต่างๆของหนูได้เลยนะคะหนูลองกดดูลูกอ่าหนูลองแชร์กดดู
โอ้
อ่าแล้วหนูจะเห็นใช่ไหมคะคำว่าแชร์นู่นนี่นั่น
มันจะมี
อ่า share screen อ่าค่ะ
มันจะมีไลน์ มันจะมีไลน์มี
ใช่ไหมคะ
iPhone iPad
อ่า ค่ะอ่าแล้วก็หนูลองแชร์ตรงเป็นที่เขียนว่าสกรีนอันช่องแรกเลยค่ะลูก
สกรีน
ลองกดเข้าไป อ่า เข้าไป
กดไม่ได้
เข้าไปนะคะ
กิ๊กนะลูกกิ๊กนะ
ได้ไหมคะ
โอเคได้แล้วค่ะ
อ่าได้แล้วเห็นไหมคะนั่นแหละถ้าหนูมีรูปหนูก็จะไปที่รูปภาพนะคะแล้วก็ไปตรงด้านหน้านะคะก็สามารถที่จะเอารูปพวกนั้นมาแชร์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะทีนี้เวลาที่หนูหยุดหนูก็เขียนไปตรงที่เขียนว่า stop share ข้างบนนะ
stop stop
แชร์ stop share
อ๋อ
อ่า นะอันนี้คืออันนี้เอาคร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวต่อไปถ้ามีโอกาสเดี๋ยวยังไงคุณครูจะสอนให้แชร์ภาพแชร์วิดีโอหรือว่าเรื่องราวต่างๆหนูสามารถเล่าเป็นเรื่องได้แล้วก็เอามาพูดเราอาจจะมีกลุ่มเพื่อนหรือนัดกันแล้วก็คุยกันเล่นๆได้ได้ได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยววันที่เราเรียนเราจะมีกิจกรรมที่แสนสนุกแล้วก็หลังจากนั้นหนูสามารถเอากิจกรรมนี้แล้วก็เอาซูมนี่แหละค่ะลูกไปติดต่อกับเพื่อนไปคุยกับเพื่อนถึงเราจะห่างไกลกันแต่เราก็เหมือนอยู่ใกล้กันเลยนะคะดีมากเลยนะคะแล้วก็หลายๆคนก็จะเกิดภาพ เด็กบันทึกภาพเยอะๆแล้วก็คุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในช่วงปิดภาคเรียนนี้นะคะคิดว่าจะมีอะไรดีๆเยอะสำหรับเด็กๆได้คุยกันได้เจอกันบ้างนะ
อื
<laughs> ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะคะเราไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลเราก็อยู่ที่บ้านก็คุยกันได้แบบนี้เลยตัวเป็นๆนะคะสามารถโชว์หรือเอ่อ
ม
เล่าเรื่องให้เพื่อนฟังว่าเราทำอะไรบ้างในกิจวัตรประจำวันแต่ละวันอะไรอย่างนี้คะตอนที่ไปว่ายน้ำเนี่ยว่ายกับใครคะลูกว่ายน้ำครูน้อยอยากว่ายด้วยกันอ๋อเหรอคะสนุกไหมคะได้ตีโป่งไหมลูกรู้จักตีโป่ง
ว่ายกับพี่ค่ะ อ๋อ
<laughs> ใช่อะไรบอกคุณครูที่มีปลากัดด้วยป่ะ
ตีโป่งไหมคะลูก
อืมหนูโดนปลากัดไปหนึ่งรอบ
อ้าวเหรอคะปลาอะไรคะลูกปลาอะไรคะ
ค่ะ ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นปลาจาระเม็ดอะค่ะ
มีปลาหลายชนิด
อ๋อปลาจระเม็ดอยู่ในคูคลองด้วย
อืม ใช่ค่ะแล้วก็มีปลาดุกด้วย
ปลาจะเม็ดน้ำจืด
อ๋อ ค่ะอ๋อน้ำนี้แสดงว่ามันเป็นน้ำที่ต่อเชื่อมมาทางไปไปทะเลเลย
มัน มันเป็นพันพันน้ำจืดค่ะคุณครู
อ๋อพันน้ำจืดอ๋อ
ตัวมันจะใหญ่มากค่ะ
ค่ะโอ้เหรอคะ
เป็นพันน้ำจืดเป็นตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งหลายกิโลถ้ามันใหญ่เต็มที่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะโอ้ดีจังเลย
กัดเจ็บมาก
เดี๋ยววันหลังส่งภาพให้ดูค่ะ
ค่ะคุณแม่ส่งภาพให้ดูด้วยนะคะอยากเห็นจังเลย
<laughs> ค่ะ
<laughs> ดีมากเลยค่ะธรรมชาติสุดๆเลยนี่อิจฉา
เออ
อืม
เลยนะคะเนี่ยลูกนึกถึงภาพไปด้วยนะเนี่ย ภาพแล้วโอ้โหพ่อถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะสุดสุดยอดเลยนะคะ ภาพด้วย เกี่ยวความสุขเยอะๆนะลูกนะก่อนจะกลับมากรุงเทพในเดือนกรกฎาคม
ค่ะ ปีนี้ปิดเทอมนานเนอะ
เป็นไงอีกคะลูกอ่ามีอะไรอีกกิจกรรมที่แบบ
ก็มีปล่อยเต่าบ้างค่ะ
อ๋อเต่าเต่าเอามาจากไหนคะเต่า
อืมบางทีเขาก็ไปขายที่ตลาดอะค่ะแล้วก็ไปซื้อมา
อ๋อ
แต่แล้ว
อ๋อไปซื้อมา
ใช่ค่ะเสร็จแล้วที่บ้านมันจะมีเป็นบ่อเลี้ยงปลาหลายบ่ออยู่ค่ะแล้วก็เอามาปล่อยให้มันอยู่ด้วยกัน
อ๋อค่ะอ๋อดีจังเลยค่ะ <laughs> มีหลายชนิดเนาะมีเต่ามีปลา มีหอยมี
มีไก่มี
มี
มีกุ้ง
อะไร
ไก่มีเป็ด
ไหมคะกุ้งมี อ๋อมีไก่มีเป็ดด้วยใช่ไหมคะมีไก่กี่ตัวแล้วลูกไก่กี่ตัว
ใช่ เยอะอยู่ค่ะเยอะ
อ๋อเป็ดด้วยใช่ไหมคะ
เป็ด
เออ
แล้วก็มีห่านอยู่สัก
เป็ดออกไข่ได้ไหมคะ อ๋อห่านมีด้วยโอ้สุดยอดเลยห่านคอยาวใช่ไหมคะ
มีค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ห่านคอยาวๆเนาะ โอ้ยดีจังเลยธรรมชาตินึกถึงภาพแล้วแบบเวลามันออกไข่คงจะน่ารักเนาะ มันออกไข่ไหมคะลูก
ค่ะ ออกไข่ค่ะตอนนี้มีลูกเจี๊ยบเยอะมากเลย
ทั้งทั้งสาม อ๋อ <laughs> เพิ่มขึ้นมาโอ้ดีจังเลยค่ะลูก
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติดีมากเลยเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดอย่างนี้ก็เปิดเทอมมาหนูมีเรื่องเล่าให้เพื่อนฟังเยอะแยะเลยหนูได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สุดยอดเลยนะคะ เป็นโอกาสดีที่ได้ มาเที่ยวต่างจังหวัดได้หลายวัน
ไปไหนไม่ได้มีโควิดบาง
เนาะ <laughs> มีอะไรจะเล่าให้ฟังอีกไหมคะ อยากจะฟังเรื่องเล่าจากหนูมากเลย
ก็ มีกิน มีคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์เองอะค่ะ
อ๋อมะม่วงหิมพานต์จากต้นเองหรือว่าเราซื้อมาคะลูก
ใช่ค่ะจากต้นเองเลยค่ะ
เฮ้ยจากต้นเองโอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะ ค่ะ
มีทุกอย่างเลยนะเนี่ยดีมากเลยลูกเยี่ยมเยี่ยม
<laughs>
ถามดูคุณครูเคยคั่วไหมเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เยี่ยมค่ะ
คุณครูเคยคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะลูกยังไม่เคยเลย
เดี๋ยวน้องPeaceส่งรูปไปดู
เดี๋ยวส่งรูปให้ดูค่ะ
ได้ค่ะลูกเออโอกาสว่างๆเนาะเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกคุยกันแล้วก็ส่งรูปให้ดูด้วย
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวมันจะหมดเวลานะคะลูกในละเอ่อในซูมนี้มันจะได้อยู่ได้แค่สี่สิบนาที
ค่ะ
ที่เราเข้า
แล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านี้
ข้าเป็นแล้วเดี๋ยวค่อย
มาเตือนแล้วนะคะลูกอ่าเดี๋ยวยังไงโอกาสว่างๆก็เขียนไลน์มาบอกคุณครูนะคะ แล้วก็เจอกันทางซูมได้
ได้ค่ะ
ว่าหนูอยากจะเจอกันที่ตรงไหนยังไงนะคะและอาจจะเรียกเพื่อนเข้ามาฟังด้วยหรือมาคุยกันเล่นๆก่อนก่อนที่เราจะประชุมเนาะวันที่ห้าคุณครูนัด ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนก็จะมีตอนพูดคุยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะคุณครู
ก่อนหน้านี้เรา
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กันยังไงก็ได้นะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอให้มี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
นะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างล่ะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้ให้ทุกคนดูไปแล้วนะคะว่าเป็นยังไงกับการทดลองใช้ app Zoom นั่นเอง อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะโหลดแอปนี้มา นั่นก็คือแอป Zoom นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าย้ำอีกทีนะคะว่าเขาไม่ได้จ่ายแต่ถ้าจะจ่ายก็ คลิปนี้นะคะ <laughs> โอเคค่ะอยากจะให้ชวนเพื่อนๆเนี่ยที่ดูคลิปนี้นะ เพื่อนๆของน้องพีและเพื่อนๆทุกคนนะคะโหลดแอป Zoom มาเพื่อใช้ในการเรียนออนไลน์นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็อยากออกไปเจอใครละกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย